สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง YouTube โจพารวยค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางเพื่อนบ้านเนาะค่ะข้ามโขงไปลาวพัฒนา ของวันที่ เจ็ด มีนาคมสองห้าหกแปดเนาะค่ะ ก็จะเป็นของอาจารย์คนพารวยเนาะค่ะ อาจารย์โทรมาก็ไม่ได้ยินไม่ได้รับสายกันเนาะค่ะโทรไปอาจารย์ก็ปรากฏว่าอาจารย์ไม่ว่างเนาะไม่ได้ยินก็สวนกันไปสวนกันมาแนวทางของอาจารย์ก็ส่งมาให้แอดแล้วเนาะค่ะ แนวทางของอาจารย์คนพารวยงวดนี้ เนาะ หลังจาก งวดที่แล้ว เลขอาจารย์เป็นเข่าที่เลขวิ่งเนาะค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คืองวดที่แล้วของอาจารย์ เข้าที่ตัววิ่งตัวลูดเนาะค่ะคือเข้าที่ศูนย์ ก็ให้ที่ศูนย์ห้า ศูนย์เก้าศูนย์สามปรากฏว่า ออกสองหนึ่ง หกศูนย์นะคะข้างล่างออกสองหนึ่ง ค่ะ อันนี้ก็จะไปต่องวดเนาะค่ะจะเป็นงวดวัน ที่เจ็ด อาจารย์ส่งให้แล้วนะคะทางโทรศัพท์อาจารย์บอกว่าเอาลงคลิปเอาแอดเอาลง แอด เอาลงเลยแก้มือให้ เอฟ ซี นะคะ อาจารย์บอกว่านี่ค่ะ แอดเอาลงเลยแก้มือให้ เอฟ ซี เนาะ อันนี้คือแนวทาง ลาวพัฒนาเพื่อนบ้านข้ามโขงไปลาวก่อนเนาะ เอฟ ซี ก่อนที่จะไปรัฐบาลไทย ข้ามโขงไปเพื่อนบ้านก่อนเนาะ ก็คลิปของอาจารย์คนพารวย ก็จะเป็นคลิปที่สามนะคะ จะเป็นคลิปที่สาม แนวทางเพื่อนบ้านเรา ก็ชื่นชอบอาจารย์ท่านไหนก็ตามอาจารย์ท่านนั้นนะคะ เอฟ ซี ไปเลยเนาะค่ะไม่เสียเวลา แอดก็จะแสดงออกทางมือเนาะค่ะขออภัยด้วยค่ะ งวดวันที่เจ็ด มีข้อหกแปดนะคะ ชื่นชอบอาจารย์ท่านไหนก็ตามอาจารย์ท่านนั้นเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่สองเนาะคลิปที่สามนะคะคลิปที่สามของลาวพัฒนาเพื่อนบ้าน อาจารย์ก็อาจารย์คนพารวยก็จะมีอาจารย์โทรมาพอดีเลยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์กำลังอัดคลิปอยู่พอดีเลยค่ะอาจารย์อัดคลิป
สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์พอดีกำลังอัดคลิปของอาจารย์อยู่พอดีมาจังหวะพอดีเลย ค่ะ
บอก
<laughs> พอดีเมื่อเช้าเมื่อเช้าไม่ได้อ่าไม่ได้
มาเปิดดูเอ้า ลอยโทรมาจากไหนสาย
จ้ะ ก็เลยไม่ได้รับสายกันเนาะอาจารย์เนาะ บางทีเน็ตมันก็ช้าช้ากว่ามันจะเด้งอาจารย์
อืมใช่ใช่
นี่กำลังอัดคลิปอาจารย์อยู่พอดีเลยลาวพัฒนาหลังจากสรุปคลิปไปแล้วเมื่อสักครู่เนาะค่ะเดี๋ยวก็
บอก
จ้ะ เป็นไงอาจารย์ ฝันดีบ่ค่ะอาจารย์
บ่เคยฝันหรอก
บ่ค่อยฝัน
พอเรียกเขาคำนวณเขาก็อย่างนี้นะครับ
อ๋อพี่แต่คำนวณเอาเนาะ
แจ้งแจ้ง บอก เอฟ ซี เลยเอาขึ้นไว้ขึ้นพรุ่งนี้แหละ
จ้ะอัดคลิปวันนี้นี่ค่ะอาจารย์พูดได้เลย
อ้าว
จ้ะ
เอาคลิปเลยวะ
จ้ะเพราะว่าเพราะว่าอัดคลิปอยู่และอาจารย์โทรมาพอดีก็ <laughs> จังหวะพอดีเลย
โอ้ อ้าวสวัสดีครับแอดโจและเอฟ
ค่ะ
ซี ของแอดโจทุกคน มีคนเข้าดูไหม
ค่ะ มีดูเยอะอยู่นะคะในในระดับของ <laughs> คลิปอ่า
ไม่ช่วงนี้แหละช่วงเนี้ยที่ว่าอัดคลิปมีคนดูไหม
อ๋อไม่ได้ไลฟ์สดค่ะอาจารย์อัดเป็นคลิปมีคนดูค่ะอาจารย์แต่ว่า
โอ้ อัดอัดอัดเป็นคลิปใช่ไหม
จ้ะช่องโจมันเล็กเล็กๆมันก็เลยก็ต้องอ่ามีดูในระดับหนึ่งเนาะอาจารย์เนาะก็ต้องไปเรื่อยๆจ้ะ
ลงลงลงบ่อยๆทีลงบ่อยๆคนจะได้ติดตามเยอะแล้ว คนจะเข้าชมแต่ถ้าหวยเราเข้าเดี๋ยวก็ดังเองดอกขอแต่แค่หวยเราเข้าพอ อย่าไปคิดอะไรมากนะ
<laughs> ค่ะ ค่ะงวดที่แล้วของอาจารย์ก็
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเอฟ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
จ้ะ
แอดโจและเอฟ
จ้ะ
ซี ของแอดโจทุกคน อาจารย์ก็ขออภัยเด้อเมื่อวานเนี่ย บิดแต้ม บุดบิดบุดบิดไปบิดบิดมาอยู่นี่แหละ
ข้ามไปข้ามมาอยู่เนาะอาจารย์เนาะ
ข้ามไปข้ามมาอยู่เอ้า
<laughs> เชื่อ
แก้มือนี่แหละแก้วันศุกร์นี่แหละได้ขึ้นแน่นอน
จ้ะเลขวิ่งเลขรูดอาจารย์กับเขาอยู่ที่ศูนย์นี่ค่ะอาจารย์เว้าไปแล้วว่างั้น
อ้าวเออนั่นแหละแต่ก็อยากให้มันได้เงินแหละเนาะวิ่งเข้าก็ส่วนมากเขาก็ไม่ค่อยเล่นเลขวิ่งกัน
จ้ะ ก็มีคน
อ้าวพร้อมยัง
มีอ่าพร้อมเด้อาจารย์
พร้อมยังนี่
มาเลยค่ะอาจารย์มา
อ้าวพร้อมเลย วิ่ง วิ่งศูนย์กับสี่งวดนี้แก้มือ
บนล่างเนาะค่ะ
บนล่างครับ
ไปได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะก็คือวิ่ง
ครับ วิ่งศูนย์กับวิ่งสี่
มีศูนย์กับสี่ค่ะอาจารย์ค่ะ
วงเล็บไปที่ศูนย์
เน้นที่ศูนย์จ้ะ
ใช่ จับคู่ศูนย์สาม
จับคู่ก็มีศูนย์สามค่ะ
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่ค่ะ
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าค่ะ
เอาอีกชุดหนึ่ง
จ้ะ
สี่หก
สี่หกค่ะ
สี่ห้า
สี่ห้าค่ะ
สี่สาม
สี่สามค่ะ
กันเบิ้ลนะครับสี่สี่
กันเบิ้ลซีซีเนาะค่ะเดี๋ยวนะคะกันเบิ้ลก็คือ
ครับอ้าวเลขสามตัว
เดี๋ยวนะคะสี่สามแล้วก็ สี่กันเบิ้ลคือสี่สี่เนาะ
กันเบิ้ลสี่สี่ครับ
จ้ะ อ่ะ
สามตัวจับสามตัว
จับสามตัวมาค่ะ
หกศูนย์สาม
หกศูนย์สามค่ะ
ห้าศูนย์สาม
ห้าศูนย์สามค่ะ
สามศูนย์สาม
สามศูนย์สามค่ะ
วงเล็บไปที่สามศูนย์สามกับห้าศูนย์สาม
สามศูนย์สามกับห้าศูนย์สามจ้ะ อันนี้
รอพิสูจน์ได้ครับพรุ่งนี้
ชุดแก้มือเนาะอาจารย์เนาะ
ชุดแก้มือ
เดี๋ยวได้ค่ะ
รัฐบาลไทยนะครับเป่งๆวันที่สิบให้อาจารย์โทรมาเด้อ
ได้ค่ะวันที่สิบรัฐบาลไทยเนาะค่ะงวดที่แล้วเป็นยังไงบ้างอาจารย์รัฐบาลไทย
ครับ เอา เลขวิ่งผมยังไม่เคยหลุดจากงวดเลยนะ มันจะมีมันจะมีสามตัวมันจะมีสามตัวเนี่ย
อ๋อ
ถ้าเราแต่แต่ส่วนมากผมไม่เคยจับหลายหางนะผมจับแค่สามสูงสุดเนี่ยสามหางแค่นั้นบนสามหางล่างสามหางแค่นั้นอ่ะ
อ๋อค่ะ
มันจะจับแบบนั้นมันเลยพลาดไป ที่แรกก็ เก้าให้เก้าสอง ให้เก้าสอง ล่างไปออก เก้าสี่บนใช่ไหม
ค่ะ
เออจับห้าสี่บนไปออกมาออกห้าสี่ล่าง เนี่ยส่วนมากจะสลับกันแบบนี้แหละวันนี้จะทำสูตรใหม่แล้วจะมีจะให้แอดโจลงแบบว่าสามภายในสามตัวนี้ซื้ออะไรก็ได้ให้ติดสามตัวภายภายในสามตัวเนี่ยมาแน่นอน สูตรเนี่ย เลขสามตัวเนี่ย ตั้งแต่ทำมาแต่ ไม่เคยหลุดนะแต่แบบว่า มัน แค่นั้นแหละ
จ้ะ
มันจะผิดแต้มหลุดแต้มอย่างนั้นน่ะ
ค่ะ อ่าอาจารย์สองตัวเนี่ยมีเน้นศูนย์สามกับศูนย์สี่แล้วก็ตัวไหนอีกอาจารย์
ศูนย์สามศูนย์สี่แล้วก็สี่หกโอ้สี่ห้า
แล้วก็มีสี่หกแล้วก็มีสี่ห้านะคะ
สี่ห้าครับแต่ให้เน้นๆไปที่ศูนย์สาม
เน้นมากๆก็คือศูนย์สามเนาะ
นั่นแหละแต่ก็กันมาเด้อเด้อกันถ้า เอฟ ซี คนไหนเขาไม่ชอบศูนย์สามก็แล้วแต่เขาจะเอาแต่ว่าศูนย์มาแน่นอน
อืมมั่นใจว่าศูนย์มาอีกเป็นบ่อาจารย์
มั่นใจว่าศูนย์มาอีกแน่นอนครั้งหนึ่ง
แต่ว่าว่านนี่ก็มาเนาะศูนย์เนาะ มา
วานก็มาฟันแต่ฟันจับผิดแต้มโอ้เสียดายมาก
อืม เนาะ
ผมไม่เคยให้หวยห้ามากนะแค่นั้นแหละ
อัน
นี่ก็เท่ากับให้ให้อย่างละสามหางนะ
ค่ะ
ถ้า เอฟ ซี อยากเล่นก็อยากเล่นล่างบนก็นั่นแหละ ที่สามตัวน่ะเป็นบนน่ะหลักศูนย์น่ะเป็นบน หลักล่างคือหลักสี่แต่แบบว่าผมก็อยากให้ควบเพราะว่าลาวเนี่ยมันออกแน่นอนไม่ได้แต่ผมก็เจนเห็นงวดที่ผ่านมาเห็นไหมผมเจนศูนย์น่ะมันก็ออกศูนย์บนจริงๆเลย
จ้ะ อันนี้ก็ อ่าศูนย์น่าจะมาบนหรือล่างจันงวดนี้
วันนี้มาบนอีกอ่ะ
ศูนย์มาบนอีกสี่น่าจะไปล่างมันบ่
ใช่ ซีน่าจะไปล่าง
ค่ะ
กลัวมากที่สุดกลัวสี่กลัวเบิ้ลเบิ้ลสี่สี่แค่นั้นแหละ
<laughs> เบิ้ลก็ดีตัวอาจารย์บ่
กลัวเบิ้ลอย่างเดียว
เบิ้ลก็ดีตัวบ่เปลืองงบ
ครับเอารอพิสูจน์ได้พรุ่งนี้รอพิสูจน์ได้เลย
<laughs> แนวทางของอาจารย์คนพารวย
อ้าว ขอบคุณมากเลยครับแอดโจขอบคุณมากเลยที่
ค่ะ
เอาแนวทางไปแบ่งปันให้ เอฟ ซี คือเป็นแค่แนวทางนะครับเล่นต้องมีสติให้ทุกคนด้วยครับ ขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะที่แบ่งปันแนวทางให้เอฟซีแฟนช่องของโจพารวยค่ะอาจารย์
ครับครับ ครับครับ โอเคครับ
ขอบคุณขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ก็แนวทางของอาจารย์คนพารวยเนาะค่ะแบ่งปันทางช่องโจพารวยก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่าน ใช้วิจารณญาณนะคะในการรับชมรับฟังเนาะ แนวทางสูตรคำนวณของอาจารย์ คลิปนี้จะเป็นรอบที่สามนะคะเพื่อนบ้านแล้วก็มีรัฐบาลไทยของอาจารย์ก็วันที่สิบนะคะอาจารย์ให้ตามวันที่สิบเดี๋ยวเจอกันอีกค่ะ ก็เอาแนวทาง ไปดูก่อนของวันวันศุกร์นะคะก็คือของพรุ่งนี้รอบสองทุ่มครึ่งแนวทางเพื่อนบ้าน ก็ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะเป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยน้ำแดงเนาะค่ะขอกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ พี่น้องสุผู้สุคนที่กดไลค์กดแชร์ให้ ผู้ใดกดไลค์กดแชร์ให้ให้ถึกรางวัลใหญ่ๆเนาะค่ะไปรัฐบาลไทยก็ให้ถึกรางวัลที่หนึ่งสลากลอตเตอรี่ไทย ไปเพื่อนบ้านก็ขอให้ข้ามโค้งตลอดรอดฟังขอให้ได้ให้ถึกให้มีโชคมีหมัน เฮงๆปังๆรวยๆทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดขอตัวก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ